สวัสดีค่ะ ไปป่า ไปป่าเด้อค่ะ ไปป่ากับสาวเรณูเด้อ <laughs> วันนี้เอาถังไปเยอะเลย รอบที่แล้วเอาไปสามถังไม่ได้สักเม็ด <laughs> เอาไปค่ะ ไป ไป เดี๋ยวสาวเรณูสิให้ชมบรรยากาศไปเป็นระยะระยะเด้อค่ะ เนาะค่ะ เดี๋ยวสาวเรณูขออนุญาตขับรถก่อนเด้อนี่ ไปแล้ว ไป เอาค่ะ สาวเรณูก็จะให้ เอ้ย เดี๋ยวสาวเรณูก็จะมาให้ดูเป็นระยะระยะเด้อค่ะ ระยะทาง นี่สาวเรณูไปหาเพื่อนนี่ขับรถ 1 ชั่วโมงนะคะเนี่ย สาวเรณูขับรถ 1 ชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะ ถึง เพิ่งเจอกันล่าสุดปีที่แล้ว เจอกันครั้งเดียวคือไม่ได้เจอกันทุกเดือนนะคะ คือเจอเฉพาะหน้าร้อน <laughs> เพื่อนคนนี้ รถพอมีรถอยู่ค่ะ นานๆทีเจอกันค่ะ เจอแค่หน้าร้อน <laughs> หน้าอื่นไม่เจอนะคะ สาวเรณู <laughs> ก็ไกลเนาะค่ะ เป็นชั่วโมงค่ะ นี่สาวเรณูขับรถเป็นชั่วโมง แต่อากาศวันนี้อากาศไม่รู้เป็นยังไงค่ะ บอกไม่ได้ เอ้า เดี๋ยวสาวเรณูจะให้มาเป็นระยะระยะเด้อค่ะ ให้ดูเป็นระยะระยะ นี่ก็ทางด่วนเด้อค่ะ สาวเรณูขับทางด่วนเด้อค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเรณูจ้ะ มาให้ดูเป็นระยะระยะเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ โอ้ ป่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ เขียวชอุ่มค่ะ โอ้ อากาศดีเขียวตลอดทางเลยนะคะเนี่ย ยังไม่ถึงเลยจ้า อีกประมาณ 20 กว่านาทีอะค่ะ ก็มาบ้านเพื่อนก็เป็นชั่วโมงอะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ สาวเรณูมาแล้ว มาป่าแล้ว ดกมาก อุ้ย <laughs> อย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวเขาจะได้ยิน ดูสิคะ อุ้ย ดกมากอะ ดกมากค่ะ โอ้ย เธอสาวเรณูจะไปให้ดูใกล้ๆเด้อ เอาทางไหนดี โอ้ย ดกมาก โอ้ย ให้แฟนทำป้ายเลย เดี๋ยวหนูจะโทรให้แฟนทำป้ายเด้อ ดกมาก
โทรหาแม่ก่อน
ดกมาก ดูดู
แต่มีอยู่
พากันตื่นเต้น หวานมากเลยอะ อร่อย อุ้ยอร่อย จ้า เหรอ ต้นมันสุกแล้วนะ แซ่บ แซ่บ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  แซ่บแซ่บ แล้วสาวนุ้ยไปตรงนี้ อุ้ยแต่ว่ามีรอยเก็บเลยนะพี่สาว มีรอยเก็บเลยนะ อุ้ยดกค่ะดกดกดก
ตรงนั้นรอยคนเก็บไหม
ไม่รู้คือกันนะแต่ว่าดกอยู่ ไปก่อน ขออนุญาตไปเก็บนะคะวันนี้เอาถังมา5 ถัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ โอ้เดี๋ยวสาวหนูจะเก็บไปดูเด้อค่ะอย่างดกเลยวันนี้ เดี๋ยวสาวหนูตั้งกล้องก่อนเด้อ โอ้ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ สาวหนูจะตั้งให้ โอ้ คลิปนี้ลงทุนหลาย โอ้ ลูกใหญ่ใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่ แต่สาวเรนูสอยแต่ยอดค่ะ สะออนสะออน โอ้ลูกใหญ่ ฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ ตอนมานี่ นี่ค่ะหนูจะให้ดู งามงาม งามค่ะงาม ไปเลยเด้อค่ะไปเก็บกันเด้อเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ เอาค่ะจะกลับบ้านแล้วค่ะจ้ะ แต่จะมาชิมบลูเบอรี่ให้ จะชิมให้พี่น้องดูนะจ๊ะเดี๋ยวสาวหนูหาก่อน
อุ้ยตรงนี้เขาเก็บเคี่ยนเลยอ่ะ
ไม่แน่บางพี่สาวบางทีมันเป็นรอบหลังรุ่นหลัง
ไอ้นี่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 นี่นี่นี่เก็บได้หมดเลยนะเลเนี่ย
นี่ดูคนมาแล้ว สั่ง เอ้า
อร่อย
เลยมะแซ่บแซ่บ ว่าแซ่บปะล่ะ สาวเรนูหลังงอเลยวันนี้เก็บแบหลังงอเลยค่ะหลังงอ <laughs> อ่ะนี่นะคะ หวานแล้ว ไม่ใช่วันนั้นนะคะ วันนั้นเปรี้ยว วันนี้แจ๋วนี่ค่ะ
แสดงว่ามันมาเร็วปีนี้เพราะยอดเยี่ยนหมดแล้วเขาเก็บ
บางทีมันเป็นรุ่นสองก็ได้พี่สาวเพราะรุ่นนั่นน่ะมันเราไม่มีฝนไง จำได้ไหมเรา
นี่ไงรุ่นสองเนี่ยกำลังขึ้นเลย
แบบว่าเหมือนแบบว่าพอได้ฝนมันก็เลยแบบเขียวอีกอ่ะเหมือนต้นมันจังจะตายอ่ะพี่สาวหนูว่านะ
อืม
นี่ค่ะเนี่ย
ทำไมมันไม่ค่อยอ่ะคนเก็บ
วิตามินสูง ของป่านะวิตามินสูงนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย บำรุงสายตาด้วยค่ะ เขาว่าอย่างนั้น
ใช่บำรุงสายตา
นี่ใช่ไหม
ใช่
ว่ามาละเวลา อย่าเข้ากล้องอย่าเข้ากล้องกับเขา
โอ้ยแบบหน้าสดเลยอ่ะไม่ไหว
เขาชอบหนาวซบน่ะเหรอ
ปากก็ไม่แดงนะ
ไม่เป็นไรสาวเรนูก็ แดงเป็นบางครั้งบางคราวอ่ะ ลิปสติกนี่ทนทาน เนี่ย ไปกลับบ้านค่ะไป 5 โมงเย็นละ ไปบ้านนั้นนะคะเนี่ยค่ะไม่ใช่ให้ดู อย่างดกเลยค่ะอย่างดก บำรุงสายตานะคะเก็บได้แหละแต่ว่าสาวนูหลังงอแล้วค่ะ สาวนูหลังงอแล้ว <laughs> ปวดหลัง โอ้ ลูกมันเตี้ยเนาะต้นมันเตี้ย สวัสดีค่ะไปละ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ